ป้ามีญาติพี่น้องไหมคะ
มีเจ็ดคน เจ็ดคนก็ ทุกคนเขาก็มีครอบครัวต้องดูแลกัน พี่น้องบางคนบ้านอยู่ก็ยังไม่มี แล้วที่เขามีบ้านอยู่เขาก็กู้ธนาคารกันมา
กู้หนี้ยืมสินมา
เออ กู้หนี้ยืมสินมา
แล้วที่ตรงนี้คือเป็นที่ที่เราเช่า
จ้ะ
แต่บ้านอ่ะเราปลูกเอง
จ้ะ บ้านเราปลูกเอง
เราเช่ามาเช่าเช่าก็คือสามร้อยที่ว่าจ่ายเนี่ยก็คือจ่ายในส่วนของที่ดินใช่ไหมคะ
อีที่เหลื่อมออกมานี่กินที่เขานะเนี่ย
<laughs>
ที่ที่ที่เช่าอยู่แค่เสาเนี่ย เจ้าของที่ตรงนี้เขาก็บอกว่า
อ๋อ
อีพุ่มกูให้มึงใช้ที่กูได้คนเดียวนะ กูรู้ว่ามึงไม่โกงกู
อืม
<laughs> บอกหนูจะโกงไปทำอะไรเล่า
ก็คือเราจ่ายทุกเดือนอยู่แล้ว
ได้ทุกเดือนแต่มันมาติดขัดที่ตรงนี้เนี่ย พอนั่นเขามันร้อนจัดมั้งมัน มันร้อนจัดแล้วมันก็นั่นไม่ มันก็ไปไม่ไหวก็เลยหยุดเรื่อย หยุดเรื่อยก็เลย นั่น พอจ่ายมั่งไม่พอจ่ายมั่งแล้วก็อาทิตย์หนึ่งหยุดสักวัน วันเนี้ยประจำ อาทิตย์หยุดวันสองวันเนี้ยประจำ แล้วทีนี้ มัน มันมาประจวบเหมาะกับที่พวกชาวนาเขาไม่ได้ข้าวไม่ได้ข้าวกันก็ไม่มีเงินซื้อกัน
อืม เขาก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาซื้อไก่
อย่างเคยซื้อสี่สิบบาทก็ซื้อไม้ยี่สิบบาทเนี้ย ก็มันลด เขาก็พูดเราก็เห็นใจเราก็ไม่รู้จะทำยังไง
อืม แล้วแม่ของป้าพุ่มเนี่ยเขาเป็นโรคอะไรบ้างไหมคะต้องเสียเงินรักษาอะไรมีไหม
เขา เขาเป็นแม่ชีเขาไม่เสีย เขาเป็นผู้สูงอายุแล้วไม่เสีย เขามีโรคหัวใจ เขามีโรคหัวใจแล้วก็ ตอนนั้นเขาล้มสะโพกหักแล้วก็โรงพยาบาลอ่างทองเนี่ยส่งไปราชวิถี
อืม
ส่งไปราชวิถีนี้ทางโน้นเขาก็ให้ยามา แล้วเราก็ไปต่อยาที่โรงพยาบาลสังโก้นี่ได้ ก็คือเราก็ไม่ต้องไปโน่น แล้วก็ต่อยาที่นี่ได้ ไม่ต้องเสียเงิน
อืมแล้วพ่อของป้าพุ่ม
พ่อของป้าพุ่มตายตั้งแต่ป้าอายุแปดขวบ
เป็นอะไรเสีย
รถชน
รถชน
ไป ไปทำงานก่อสร้าง ไปทำงานก่อสร้างแล้วนี้ เพื่อนตกงานจะพาเพื่อนไปหางาน
อ๋อ
เออ
พ่อจะพาเพื่อนไปหางาน
แต่แล้วไปยังไงกันก็ไม่รู้ไปรถเฉี่ยว ก็เลย พ่อก็เลยตาย แม่ก็เลี้ยงลูกมาคนเดียว
อืม
กี่ครั้งที่ใจต้องทน ล้มแล้วลุก คลุกคลานกี่หนจะทน